มันเป็นงานใหญ่ของเขาอยู่เด้
งานที่จังหวัดเลยนะคะเราใกล้
งานคนนี่แหละ
ขายกับเขาเขายังว่าขายดีตั้งแต่เช้าคนมาแวะ
จะถึงแล้วนะคะ
เรามาจุดใจไปเก็บ
กินข้าวถามไผให้ก็ไปงานผีตะโขนอย่างเดียว
อะไร มันก็เต้นมันโอ้วัดก่อน
เขาก็ยังว่าจะไปอยู่เด้พอ เพราะว่ายังว่ากันอยู่นี่จะไปยังไงเนี่ยคือรถคือเขาคือว่ารถอังแล้วเหมือน
ก็กติดแบบอุบลนี่เขาเทนี่นะ
โอ้ยมันมันติดกับว่าติดคืออุบลหรอกอุบลมันงานใหญ่
อืม
ไงนี่ไง
หรืออันนั้น อันนี้งาน
มันมาทั่วประเทศเนาะ
เออ
อุบล
ป้าป้าเขา
งานอุบล
อันอันนี้มันงานระระดับอำเภอเนาะ
อืม
อำเภอด่านซ้าย
อำเภอด่านซ้าย
ตำนานผีตาโขนอยู่ที่
เดี๋ยวเขาขึ้นเขา
เริ่มแกขึ้นเขาแล้วค่ะ
เขาโค้ง เขาโค้งร้อยศพอยู่เลยอย่างน้อย
จะเข้าโค้งร้อยศพ
ว้าว
เขา
ลูกขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งสปีด ไปเลยได้คันลูกขี่เป็น
เขาหามรถบรรทุกขึ้นมานะเดี๋ยวนี้นะ
เป็นยัง
เขาเขาก็เลย
เอา
เออ
เขา
รถบรรทุกมัน
มองลงที่อันนั้นเป็นทางแคบๆแบบนั้นเนี่ย
ก็เลยต้องเอาหน้าดาบผีตาโขนไปปล่อยไว้ที่
บะ
ริม
เออ
โอ
แม่น้ำโขง้ โขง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 
มองบักมังกรเฮียซ่าน่ะ
อืม
แม่นแล้ว
เออ โอ้ก็หูดีได้แพม
นั่นแหละ
เฮ้ยว่าสิไปลงไปเก็บเอาอยู่ บ่ทันซื้อเด้อ
น้อยๆเนาะเก็บเก็บเอาเนี่ยสรุปเราเนี่ยเพิ่งเขาหันกูว่าพ่อพ่อดีกินแล้วเหรอ
เอาแม่นมาทางนี่หวะ
เออ
เออก็ตัวนี้แหละก็ผ่านเส้นนี้เราเบิ
เออ
นะ
ด
อันนั้นมาเมื่อก่อนเฮียสะเฮีย
เดี๋ยวนี้ละที่ว่าว่าเขาแวะ
เออ
สะนะ
เก็บเอาแก้วมังกร
เออ
เออ
เมียงมันเฮียน้ำรถเขาน่ะรถเขาแก่นะ
เออเออ
รถยัน
โอ้เข่าสูงอยู่ตัวสนะ
สูงแล้วเนาะ หูอื้อไปแล้วนี่นี่ก็ยิ่งไล่กันเริ่มอื้ออื้อแล้วเนี่ย
ดูย้อนขึ้น ผู้เรือ
เอากับเอา
ว่าอันผู้วันนี้เนี่ย
เออนี่อันทางเส้น
มันมีผู้เรือมีผู้อย่างอีก
ทางเส้นนี้ตัดใส่ผู้เรือนี่แล้วเนี่ยว่า
สองผู้ ผู้เรือผู้อย่างก่อน
ผู้กระดึง
ลูกกระดึง
ทำเมืองเลย
มองเขาเฮ็ดกับเจ้าอะนะ
เออผู้กระดึง
เออผู้ก็ดึงอยู่นี่เมืองเลย เขาบ่เฮ็ดจังตัวบ่ตกแตกกัน
โอ้ยเขาเขาเว่าเรื่องเพชร
เขาคัดค้านกัน
เขาจะเพชรกันอยู่แล้วนะ
เรากำลังจะเดินทางขึ้นเขาแล้วนะค
เขาหาเรื่อง
อ่า
เพชรกันอยู่
ะ
ตั้ง เครื่องมาเบิดเลยคัดค้านกัน
กัน
โอ้สวนลำไยเนาะ
กระตูด
ดกแท้ดกว่า
โดปีนี้
โอ้ยถือคือ
ก็รอแต่
โลละหกเจ็ดบาทละคักๆหน่อยเนาะ
เออ
ขายขายเขาโลหกเจ็ดบาทแล้วเขาไปขายโลละเศร้าแล้วโลสิบห้าบาทโลเศร้า
เป็นว่า
กะที่จังสันตัวมันในสวน
ปีนี้พยันเขาจะยันได้เทเทียมเลย โลละสามบาทกับบ่มีคนซื้อ
เขาได้ก็
ม่วงเลยบัดนี้มันเดี๋ยว
แต่ก็แปลกเลยบักน้ำไงคนเสือกกินดีกิน นั่นเนี่ยเนาะลำไรเนี่ย
ก็ขายกับลงราคาคือเก่า
เออมันมันมันกระถือแล้วดี
ตัวลอยเขาไปเห็นมันแม่มันเหี่ย
เสื่อมเฮ็ด
ทางเหนือเขาเป็นอมแห้งแต่บักลำไยนี่เขาส่งไปจีนเด้จีนมากขนาดนี้บักลำไยอ่ะ
แปรรูป มักลำไร
ลำไร
เพราะเขาเขาว่ามันมันกินแล้วมันห่อนในเด้
ไปเยอะไปกินเนี่ยก็มือสองมือนอด
มันออกห่อน
ตะกี้กันเดือนก็ว่าให้ตรงไปกิน สิบห้ามือว่าตั้งเอาไว้เดี๋ยวนี้เอาไปทั้งล่างวิ่งไปสองมือนะหอด